และนี่นะคะตุ๊กจะพาไปชมที่ดินที่ติดถนนบายพาสมีแปลงย่อยๆมี2ไร่นะคะใครชอบที่ดินที่ติดถนนนะคะเดี๋ยวตุ๊กจะพาไปดูค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะตุ๊กคนหัวหินเรามาอยู่กันที่เส้นบายพาสหัวหินพิกัดนะคะตำบลหินเหล็กไฟ อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบนั่นเองค่ะทุกคนที่ดินแปลงนี้นะคะตุ๊กมี2ไร่ค่ะราคาน่ารักมากๆจะอยู่ทางด้านขวามือของตุ๊กนี่เองนะคะที่ดินที่ติดถนนนี้เลยคือคุ้มมากๆอยู่ที่ราคาไร่ละ3.7 ล้านเท่านั้นค่ะ2ไร่ก็7.4 ล้านนะคะเราไปชมข้างในกันดีกว่าค่ะไปกันเลย และนี่นะคะคือแปลงที่ตุ๊กบอกนั่นเองทั้งหมดมี2ไร่กับอีก14ตารางวานะคะที่ดินตรงนี้ขึ้นอยู่ตำบลหินเหล็กไฟอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นั่นเองนะคะที่นี่นะคะจะห่างจากตัวเมืองหัวหินนะคะเพียงแค่15กิโลเมตรนั่นเองนะคะตัวเมืองหัวหินของเรานั้นมีอะไรบ้างก็จะมีห้างบูพอร์ตนะคะสถานีรถไฟห้างมาร์เก็ตวิลเลจแล้วก็ตลาดไนท์มาร์เก็ตด้วยนะคะทุกคน และแปลงนี้นะคะจุดเด่นๆของมันก็คือที่ดินแปลงนี้เราถมให้แล้วเรียบร้อยนะคะและทางด้านซ้ายมือของตุ๊กเนี่ยเราก็จะเห็นวิวภูเขาด้วยค่ะทุกคนวิวภูเขานี้นะคะเราจะเห็นมาแต่ไกลนู่นเลยค่ะทุกคน
ดูสิคะทุกคนเห็นวิวเขาไหมคะมาแต่ไกลนู่นเลยได้ทั้งธรรมชาติได้ทั้งติดถนนคือดีที่สุดมากเลยค่ะแปลงนี้เป็นใครก็อดใจไม่ไหวนะเนี่ยที่ดินแปลงนี้นะคะหน้ากว้างอยู่ที่68เมตรแล้วก็ลึกอีก46เมตรนั่นเองคือหน้ากว้างมากๆนะคะทำเลดีด้วยเหมาะสมกับการทำร้านค้าหรืออะไรอีกมากมายเลยค่ะทุกคนแปลงนี้นะตุกว่าดีที่สุดแล้วค่ะ
แปลงนี้นะคะก็จะติดถนนบายพาสเลยนั่นเองและที่สำคัญเนี่ยเป็นแปลงเล็กน่ารักมากๆเลยส่วนใหญ่นะทุกคนจะเห็นถ้าติดถนนบายพาสก็คือจะมีขนาดพื้นที่ที่เยอะมากๆอย่างเช่น10ไร่20ไร่ขึ้นไปนะคะแต่ว่าพิเศษคือแปลงเนี้ยมันมีนะคะขายอยู่แค่2ไร่เท่านั้นนะคะคือเป็นแปลงน่ารักแล้วก็ราคาจับต้องได้อยู่ที่3,700,000ถ้วนนั่นเองทุกคนรวมกันนะคะ2ไร่14ตารางวาอยู่ที่7,400,000 บาทถ้วนนั่นเองนะคะแปลงที่ดินตรงนี้ค่ะจะอยู่ขาขึ้นกรุงเทพนั่นเองนะคะ เราจะไปชะอำก็ได้ก็ใกล้ประมาณ30นาทีเท่านั้นค่ะแต่ถ้าใกล้ไปกว่านี้ก็คือจะต้องไปทางหัวหินนะคะหัวหินเนี่ยจะห่างจากที่ดินตำบลหินเหล็กไฟของเราตรงเนี้ยเพียงแค่15นาทีเท่านั้นค่ะทุกคนแต่ถ้าโซนฝั่งนี้นะคะที่อยู่ติดถนนบายพาสที่เดียวกับที่ดินของเราเนี่ยแล้วก็จะใกล้วัดห้วยมงคลมากๆเลยค่ะแล้วไปวัดห้วยมงคลนะคะก็แค่10นาทีเท่านั้นค่ะ เอาละค่ะทุกคนแปลงนี้ถูกใจใครหลาย ๆ คนบ้างหรือเปล่าคะตุ๊กมองว่าแปลงนี้ทำเลดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าติดถนนบายพาสแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะคะ เพียง 2 ไร่ 14 ตารางวาเท่านั้นค่ะ ใครจะเปิดปั๊มน้ำมันก็ได้ หรือทำเลร้านค้าอะไรก็ได้นะคะ เพราะว่าเส้นทางเนี้ยมันจะอยู่ ระหว่างคาบเกี่ยวหัวหินแล้วก็ชะอำค่ะ สนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ ติดต่อตุ๊กได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 063 641 9447 นะคะ และตุ๊กเนี่ยจะพาทุกคนเนี่ยไปดูแปลงสวยๆอีกเยอะเลยค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ